คือขอเลียได้ปะ
ขอเลีย เชี่ยโคตรเซ็กเลยว่ะไอ้แจ็ค
ขอเลียแขนหน่อย
ขอเลียแขนหน่อยเย็ดพ่อ โคตร sex phone เลยว่ะไอ้หน้าเหี้ย
ฮะ อะไร
ฮัลโหลจ๋าว่าไงลูก
กูไม่มี
ว่าไปลูก อยู่สภาจ้ะว่างแล้วมา
เฮ้ย
โอเคกำลัง
ไอ้บัง
ได้เลย
ไอ้บัง ลูกมันแต่ลูกมันยังร้องอยู่เลยนะ
ไม่ไม่ร้องครับไม่ร้องครับไม่ร้อง นี่ลูกไม่ดื้อครับ ลูกไม่ดื้อลูกเฉินไม่ดื้อครับ แต่ถ้าลูกเพื่อนอาจจะดื้อครับ แต่ว่าลูกลูกลูกคนนี้ไม่ดื้อ
มาแล้วครับ
อ๋อ
ครับผม
โอ้ happiness สุดๆเลยอ่ะ
เอากุญแจบ้านดีเหรอ
ไอ้หรอกุญแจบ้านนี่เอากุญแจบ้านก่อนนะเลย
ครับ
เออ
น้ามีกุญแจเหลือไหม
มี
พี่ศิลาบอกบอกอะไรไม่รู้เมื่อกี้
แล้วทีนี้กุญแจไม่ต้องไปกุญแจแดงนะครับ น้องไม่น้องขับไปกุญแจแดงนะ
ครับ ครับ
พร้อมกับรองเท้า
เฮ้ยมึงส่ง painkiller มาด้วย
ครับ
ห้าแปดห้าเก้าแปด
เชี่ย
ไอ้ควายที่เป็นร้านเสื้อผ้าเมื่อกี้จะให้แจ็ค
อุ้ยเอ้ยควายเอ้ย
มึงมันโง่
เฮ้ยอันนี้อ๋ออ๋อเพื่อนเพื่อนในแก๊งเพื่อนในแก๊ง เพื่อนในแก๊ง
เป็นน้ำ
โอ้ย
เย็นเป็นน้ำไอ้เหี้ย
โง่
เ
ได้เบาชมไอ้เหี้ยชมเบา
เรียบร้อย
ที่ชุบด้วยเหรอ
อย่างนี้เหี้ยเดี๋ยวมึงก็ขี่กันอีก
เย็นเป็นน้ำ
ที่ชุบด้วยเหรอ
ก็ค่าชุบไปแซม
อ๋อค่าชุบแซมแต่ดึงต่อเลย
ไอ้แซมไปวะ
เออแล้วแซมไปไหนอะเออลืมเลย
อยู่ในพุ่มอยู่ในพุ่ม
เอ้ายังไม่ตื่นอีกเหรอ
ไอ้เหี้ยยังไม่เอายังไม่ฟื้นอีกเหรอ
ครับนะ
ของที่ของที่มึงเข้าสภา
ไอ้เหี้ยเอ้ย
ครับ
มึงจะต้องเข้าไปแค่ตัวกับอาวุธนะ
ของที่เข้าสภาต้องมาเข้าไปอ๋อครับผม
แซมเท่าไหร่อ่ะ ออกกันลาดิ
หล่อเย็นเป็นน้ำอีกทีบ่อยแซมเย็นเป็นน้ำ
เย็นเป็นน้ำเย็นเป็นน้ำโคตรชอบเลยว่าไงลูก
เราไปดูดิมันติดต่ออะไร
ว่าไงลูกว่าไงครับ
ได้เหรอ
ว่าไงไหนหนูบอกว่าจะ
พี่เฉิน ลูกพี่ติดผู้ชายทุกเช้าเลยผมบอกแค่เนี้ย
ใช่เหรอ
เพราะมึงชอบนอกใจ
ลูกพี่ติดผู้ชายทุกเช้าเลย
กูไม่ชอบ
ใส่เสื้อเทาหัวทองเอ้ยใส่เสื้อน้ำตาลหัวทอง
มึงมันปากตอแหล
ผมเจอกันทุกเช้าเลยใช่ผมผมเจอทุกหกโมงเจ็ดโมง
คนไหนพี่หลายคนพี่ต้องพูดชื่อ
นี่เคลียร์เอง
คนไหนติดที่สุดอ่ะคนไหนติดที่สุดว่ามา
ไม่มีอ่ะ
น้ำร้อนหรือเปล่า
ก็ติดกันทุกคนนะ
ยินดีต้อนรับ
หมายถึงเขาติดเรา
เหมือนกันเฉย
เขาติดเรา
อย่าบอกนะว่ามึงจะไปตาม
โอ้ยเราติดเขาอะดิ
อ๋อไม่แล้วเหรอ
ไม่มีทางอ่ะเรื่องเรื่องความรักสำหรับหนูแบบว่า
ก็ซ่อน
เป็นเรื่องแบบ
นะอารมณ์
ไร้สาระ
เดี๋ยวจ้ามันไร้สาระสุดเลยจ้าลูกสุดยอดไปเลยจ้า
น้องกูไม่ดีตรงไหนฮะ
สุดยอดไปเลยสุรเชษฐ์ลูกพ่อ
หมา
ใช่ปากก็หมา
จริงปะ
น้องกูไม่ดีตรงไหน
เหรอ
ขอปูนห้าร้อยถุง
จะบ้าหรือไงไม่มีให้ไว้คนในแก๊งมันหมดแล้ว
เอออะไร
เซม
โอ้โห
เซมเหรอ
ขอเจอหน้าขอกูอะไรถูกกระถีบขาเสียเลย
เอาเซม
ซื้อปูนดอกก็ได้ถุงละ
เซมพี่ว่าเซมนอนเล่นเหมือนไอ้โลไอ้โลมึงก็ตื่นได้แล้ว
ขออะไรนะขออะไร
ถุงละร้อย
ไอ้เหี้ยนี่มึงน้อยใจขนาด
ขายให้ได้แต่ปัญหาคือก็ป่าให้มันหมดแล้วให้มือไก่เนี่ยไปถามมันดิ
พี่เฉินแม่งน้อยใจจนต้องเรียกหมอมาเองอ่ะพี่ดูดิ
ชีวิต
เฮ้ยบางพรุ่งนี้
เอางี้หนูไปถามหนูไปถามไอ้มืดไก่เนี่ยมันป้าป่าให้ไปไอ้มืดไก่ซันอ่ะถามอยู่ว่าให้ไปจริงไหมเนี่ยถามนี่
คุณลุงคุยกับคุณลุงคุยกับป้าดิ
คุยเรื่องอะไร
เดินมาจิ้มใครลุงวะ
เรื่องหนูไง
อะไรเรื่องหนูทำไม
ก็คือป้าป๊าเองบอกไงป้าป๊าเองบอกว่าไม่ให้ไม่ให้รับเองเข้าสภา
อ๋อเจ้าอ๋อเจ้าอยู่สภาเหรอโอ้โหชิบหายดิอย่างนี้สภาชิบหายแน่แน่
เมื่อเช้ามาอ้อนวอนนะอยู่
ไม่มันก็ได้นะตัดสินใจเองเลยเดี๋ยวจะดื้อป่ะก็ไม่รู้นะคุมได้ไปก็ไม่รู้ก็ต้องคุยกับน้าเองเลย
บอกไว้ก่อนเลยนะล่าสุดมีเด็กควักมีดขู่เขาไปเรื่อยเลยนะไม่ใช่เราแบบหึงหวงเราไปไล่แทงเขาเลย
ใช่หรอ
ฮะ
ถ้าไม่รู้จะเลือกผู้ชายคนไหนเลือกพี่ได้นะฮะนะ
ไม่เอาหนูไม่ชอบหนูไม่ชอบคนหัวแดงกับแม่สาวแม่สาวผมเปียหัวแดงไม่เอาไม่เอา
ลูกกูสองคนมึงจะเอาสองคนเลยเหรอ
ลูกพี่ไม่มีเลยไม่อยู่เลยคนไหนเข้ามาก็คนนั้นแหละเออ
โอ้ยกูบอกให้คนนี้ก็ไม่ค่อยอยู่
อย่า
เออใช่คนเนี้ยคนเนี้ยก็ไม่ค่อยอยู่
อย่าถามหาเหตุผลเข้าใจไหมอย่าถามหาเหตุผล
คนเนี้ยก็ไม่ค่อยอยู่จะอยู่ก็ต่อเมื่อผู้ชายเขาอยู่แค่นั้นอะ
แต่พี่อยู่ตลอดนะ
ลองคุยกับป้าแรปเอง
คุยกันนะเองเลยว่าผ่านงานช่วยอะไรเขาได้หรือเป็นภาระให้เขา
ไม่เอาไม่อยู่แล้วเพราะเตรียมอาวุธติดแล้ว
โคตรชอบเลย
คือจะเข้ามาปั๊มอาวุธ
เมื่อแรกจะมามาหาอาวุธแค่นั้นนะดูแล
ไม่ ได้เข้ามาไม่ได้ไม่ไม่ได้เข้ามาปั๊มอาวุธตอนแรกอ่ะหนูกะว่าไม่มีอะไรทำไง
อ๋อ
ก็เลยจะไปเป็นสภาแล้วทีนี้หนูก็ไล่ทำไล่เตรียมอาวุธไปด้วยแล้วคิดว่ามันจะไม่ติดแบบเหมือนป้าป่าแบบไม่ผ่านไม้เลยอ่ะ
โอ้โห
เหมือนโดนด่า
ไม่น่าใช่เหมือนป้าป๋าลูก
เฮ้ยโทษนะป้าปากมีมีไม้นะป้าปากมีไม้นะแต่ว่าชมพูไม่มีเนาะ
นี่นี่
ไม่ไม่เอา
แอคหน่อยแอคหน่อยแอคหน่อย
ไม่ไม่อยากพูดเยอะนะเออมีไม้นะ
บอกไปว่าตีกี่ทีติด
เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ดทีติดดอกที่เจ็ดร้อยเจ็ดสิบแปด
ไม่หรอก
ก็คิดว่าจะตีเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ดที
เอ้ยไม่ครับแต่ยังไงก็ติดนะแต่แต่อย่างไรก็ติดนะครับนะให้เกียรติด้วยเนาะ
พูดเรื่องอื่นเถอะ
ไม่ไปเฉินพี่ไม่อยากได้อยู่แล้วไม่ใช่ไม้พี่
แต่ไม่ใช่คือไม่อยากได้ไงคืออยากจะตีเหรียญดำเก็บไว้เฉย
ถ้าติดไม้จะได้ทำไมพูน
บอกแค่ว่าฮานะซันเฟอร์เยอะมาก
กูตีสิบหกทีติด
เฮ้ยใช่หรอ
ไม่ใช่
แค่นั้นแหละแค่นั้นแหละบอกแค่นี้
โคตรขี้งกเลยซันเฟอร์ไปขายใคร
บอกเลยว่าลูกพี่อะซันเฟอร์เยอะมากแต่ไม่ยอมขายป้าเพราะบอกผมว่ากลัวป้าไม่ให้เงินนี่
ทำไมถึงไม่ขาย
เอาไปให้ผู้ชาย
เดี๋ยวเดี๋ยวหนูให้ไม่มีหนูไม่เคยให้ใครมีแต่ผู้ชายหาของมาให้หนูตี
หมูไม่น่าเชื่อ
อยากได้เป็นเมีย
กูว่าไรสัตว์เกียร์หายไปไหน
ดูดูดูเกียร์
มาดูเฮียเกียร์ดิ
เกียร์พี่เฉินพี่เฉินด่าไม่พี่เฉินด่าเรียกเรียกเรียกเก่งมันมาที่บอกว่ามีเรื่องด่วนพี่เฉิน
เออ
โทรโทรแกล้งมันดิพี่บอกว่ามีเรื่องด่วนบอกมีเรื่องด่วนที่สภามาดิบอกดิพี่
ลุงอย่าเพิ่งตายลูกลุงไม่ขอ
คุณคุมหัวมันลงไปกระทืบข้างล่างเลย
ไม่มีถุงมันดิ
หน้าทืบชิบหาย
พี่เฉินแกล้งบอกโทรหาดิพี่แล้วบอกว่ามีเรื่องด่วนที่สภาแกล้งมันแกล้งมัน
มันเป็นแท็กมิเกล
เอ้ยลงมานี่มานี่
พี่นั่นมันไม่เกี่ยว
เออมิเกล
ไม่หมายถึงว่าไอ้นี่ข้างหลังไง
ครับพี่เฉิน
อ๋อเหรอมึงอยู่ไหนเนี่ย
อ๋อ
มึงมาหาพี่ที่หน้าสภาโดดเลยดิ
ครับพี่
เออเออเร็วเร็วเออเออไปหน่อย
คือพี่เกียร์เขาไม่คิดจะมีเมียแล้วเหรอพี่คือเขาจะมีแต่ลูกเหรอ
ใช่ลูกเต็มเลย
ไว้แล้วเหรอ
ใช่ครับ
เอ๊
ถูก
เห็นตอนแรกอ๋อเหรอแต่ตอนแรกอ๋อเหรออยู่บีซีแล้วเหรอไปอยู่ดูไว้ป่าอ๋อเหรออาจจะเป็นสายสืบ
อ๋อเหรอ
ไม่
พูดเพื่ออะไรอ่ะ
เออพูดพูดให้เขาพูดให้เขามีอะไรคิดกันอีกหนูจะบ้าหรือไงเออ
คิดกับพี่คนเดียวก็พอแล้ว
เออ
ไม่ต้องไปคิดกับคนอื่นคิดกับพี่คนเดียวก็พอแล้ว
พี่ไปคิดวิธีง้อแฟนพี่ให้ได้ก่อนเถอะไปทุกวัน
ไม่พี่จะเอาหนู
นั่งร้องเพลงนั่งร้องไห้อัพทวิตนั่งคุกเข่า
โอ้ยแจ็คแม่งจี้ปมมึงเลยวะโอ้ไม่เหลือเลยวะ
นะไม่ติดว่าลูกพี่นะทิม
ไอ้แจ็คไอ้แจ็คเรื่องจริงเหรอ
เออดิพูดเพื่ออะไรแล้วจะขยายทำไมก็ฟังแล้ว
อยากรู้
เก็บเก็บไว้จำแค่นั้น
ไม่ อะเกียวพูดเล่นเกียวพูดเล่นเลยเกียวเออเขาแกล้งเด็กเด็กพูดเล่นไปเรื่อย
นี่ มาเลยในทวิตไอ้เหี้ยตายยากด้วย
อ๋อนี่เหรอ
คนนี้เหรอ
น้องกอซ่าบ้างนี่เหรอ
นี่แหละนี่แหละคนนี้แหละป้า
กอซ่าโรสเหรอ
เหมือนจะต้องอยู่คนเดียวอีกแล้วสินะชีวิตกู
พี่มันมาแล้วพี่
ฮัลโหลมีใครได้ยินไหม
ได้ยินได้ยินได้ยิน
กูโคตรเกลียดเน็ตทูเลย
ครับพี่
เอ้าว่าไงเกียร์
จริงนะ
เอ้าก็พี่เรียกผม
เรียกไอ้เหี้ยไม่ได้เรียก
โถ
ชี
วิต
สายใครอะ
โถเมมชื่อเด้อ
บ้าคนเอาไอ้นี่เป้าไอ้บังหยิบโทรศัพท์กูไปโทรปะเนี่ย
โถ
โดนปั่นเหรอเอาจริงเอาดีเอาดีเอาดี
โถ
อ้าวเมื่อกี้ทำเหรอ
ไอ้เชี่ยดิจังไรสัตว์บัง
เอากูไม่รู้ไอ้เหี้ยตอนนี้อยู่เครื่องบิน
และเกียร์มันอยู่น้องๆลูกๆมันอยู่มึงนี่สันดาน
ไม่ใช่ไม่ใช่
เกียร์มันอยู่กับลูกอยู่ด้วย
พี่เฉินใหญ่เนี่ย
เห็นไหม
ลูกเนี่ย
ก็ใช่ไงมันอยู่กับลูกก็ใช่ครับพี่พูดผิดตรงไหนก็เองอยู่กับลูกไง
ใช่ผมอยู่
เออพี่พูดผิดตรงไหน
บางแซมดูบางแซมดิ
ไม่มีใครเอา
ไม่เอากู
ไม่นะทำไมเกียร์ว่าไง
เปล่าพี่แหละว่าไงพี่เรียกผมมา
เชี่ยบางไอสัตว์จังไรแกล้งน้อง
เออยัง
ขโมยโทรศัพท์เหรอ
แกล้งผมเหรอ
ไม่แล้วเองดูด้วยเห็นยังใคร ต่อหน้าเองใครดูดู
ทำไมเบอร์มึงหายวะ
อะไรนะพี่
เห็นหรือยังรับน้องยังน้องมาเห็นยัง
ไอชม
ไม่เมมเบอร์เหรอ
ทำไม
ไม่เมมเบอร์
เฮ้ยนี่กู
ไม่เมมเบอร์
อะไรนะ
ไม่เมมเบอร์
เฮ้ยนี่กู
หน้าผมชมทำอะไร
ฮัลโหลครับ
แล้วแล้วเพื่อน
กูให้เยอะไปแล้วพี่นี่ดิ
ก็พี่เฉินบอก
โอเคครับตะกี้นะพี่
มึงทำไมมึงทำอะไรพี่เฉินโกรธ
พอแล้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่เรามองดีๆเรามองดีๆเออมองดีๆเรียกมามองดีๆน้อง
มองใครวะไอ้แบ็คไอ้แบ็คมึงเหรอ
เออช่างเถอะว่ะไปมึงกลับไปกับลูกมึงได้แล้วไป
เดี๋ยวทีเดี๋ยวที
เออไป
นี่เหรอ
ไม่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 ช่างเถอะมันผ่านไปแล้วล่ะมึงกลับมึงกับลูกมึงกลับไปได้แล้วไป
ว่าแต่มึงใครเนี่ยใส่ชุดแกงกูเนี่ยมึงใครเนี่ย
มึงกับลูกกลับไปได้แล้ว
เคลียร์ดิมึงเคลียร์ดิ
โชว์ปากอุ้มเดี๋ยวมาเบอร์เอาหนึ่งเดี๋ยวมา
อ๋อหล่อครับ
เดี๋ยว
น้องหล่อน้องหล่อของพี่นะครับ
น้าปรับยังเนี่ยใส่ชุดแกงเนี่ย
จะทำอะไรอ่ะ
มาแล้วจ้าเอ้ยมาแล้ว
ยายาเขาเอง
ตาย
เอา
เอ้ยมันไปไม่พอ
ไม่เอาใครทั้งนั้นอะไรของมันวะ
ไปบ้านไปบ้านไปไวเลย
แม่งเวลาเพียงแค่เสี้ยววิ
ใครซันเหรอ
ตายพอดีเป๊ะเฮียชีวิต
เอารถคันนี้อยู่กับมึงเหรอ
ตั้งนานก็ไม่แทงกู
ว่า
โอ้โหปั๊ม เอ อี ดี ด้วยหน้าตีมือไส้เข็ด
ที่รัก
กุญแจบ้านใช้ได้ป่ะพี่ร้องยัง
เออ
โอ้โหแล้วไม่พาไปโรงพยาบาลเสียดายของไหมเนี่ยนี่
อืมอันเดียวเอง
หน้าตีมือไส้เข็ดและจังหวะพอดีเป๊ะอะไร
เอาคืนด้วยนะที่ที่ของที่โดนปล้นไปอ่ะ เอ ดี สองอันขอคืนสัก
ของใครของใคร
ของเขาเนี่ยแหละโดนปล้นไปอ่ะ
ใครปล้นไป
ดีซีก็คุยกันไม่รู้เรื่องไงเมื่อวาน
อ๋อรู้เรื่องรู้เรื่อง
มี เอ ดี สองอันเงินสี่หมื่นค่าเข้าโรงพยาบาลอีกสามหมื่นตีรวมๆแล้วเตรียมกลมมาแล้วกันเงินแสนหนึ่ง เอ ดี อีกห้าสิบอัน
บอกเลยถ้าจบอาวุธเรากับเขาอะต้องพังกันไปข้าง
ไม่แล้วแล้วอย่างงี้คือยังไงอะแซ่ลีก็อยู่นะตอนเนี้ยคือเราจะเปิดสี่แก๊งเลยเหรอ
ไม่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 เราไม่ได้เปิดซีเรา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 ดูเราดูเขาก่อนว่าเขาจะยังไง แต่พรุ่งนี้เจอ บี ซี ตีปล้นให้หมด ลากแม่งได้ลากเลย ไม่นวดแล้วไม่เสียเวลาแล้วเขาใส่ครับเขาต้องใส่
จันทร์ถึงเสาร์
ถ้าเขาไม่ใส่ก็เช็คชื่อไม่ไม่ไม่มันไม่ต้องใส่ได้ชมแต่ว่าถ้าเกิดมี story ถึงต้องใส่
ใช่
แต่เราตีเขา
เขารู้ตัวเนี่ยเขาอาจจะ
ก็ต้องเออ
อาจจะเพิ่งใส่ครับ
ใช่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 
เพราะเขายังไม่รู้ว่าเราจะตีเขาด้วย
เออใช่ถูกเขายังไม่รู้ว่าเราจะตีเขา
ใช่ครับถ้าเราแบบเปิดเขาเล่าคืนเขา
ก็คือไม่คุยเลยใช่ไหม
ไม่คุยไม่คุยอยากคุยให้เขาเข้ามาคุยเอง แต่ที่คิดไว้ที่อยากคุยอะของก็ต้องหายก่อนแล้วเดี๋ยวคุย
สองแก๊งที่ป้าบีซีกับโอเวอร์
เปิด บี ซี อย่างเดียวไปก่อนแล้วดูโอเวอร์ว่ามันยังไง ถ้ามันถ้ามันกลางมาตีคนอื่นมั่วซั่วเดี๋ยวมันโดนเราด้วยสองแล้วเดี๋ยวก็สองสองหนึ่งแม่งไปเลย
ไม่แต่มันมีอยู่แล้วนี่ แต่เราอันนี้บีซีไปก่อนใช่ไหมล่ะ
ถูก
เราจกปูนกันปะขาดปูนพอดีเลย
โหตื่นเช้าดิน้องขอไปนอนได้ไหมอ่ะเดี๋ยวจะมาแปดโมง
พรุ่งนี้มีภารกิจที่ต้องตื่นเต้นด้วยก็เลยรีบนอนก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเออพักผ่อนให้เต็มที่ไว้
เพราะว่าเดี๋ยวต้องรีบมาบ่ายสองก็ไม่อยู่แล้ว อาเฉินไม่ยังไม่นอนเหรอ
อะไรนะ
ไม่แล้วยังไม่นอนเหรอ
ยังไม่นอนเดี๋ยวเจอสักพักแหละสักพักเนี่ยสักพักเพราะว่าอยู่ไม่นานกันไม่ไหวว่าไม่อึด ช่วงนี้ไม่ค่อยฟีด
ไม่ค่อยฟีด
แม่งเหนื่อยชิบหาย
สู้ๆครับ
จ้า อานะแล้วหนูว่าไงนะลูก
อะไรหนูไม่ได้พูดอะไรเลย
ไม่ก็ตอนแรกวันนี้หนูบอกหนูมีเรื่องจะคุยกับป้าวันนี้
ไม่งั้นชมไปแล้วนะเฉิน
ได้เจอกันชมเหรอเจอกันน้อง
พี่เฉิน
เจอกันซันเออ
เจอกันครับ
บ๊ายบาย
ครับผมเจอกัน
เรื่องอะไร ป้าเหมือนป้าไหม
ว่าไงแซม
ไม่เอาเลยอ่ะไม่เอาแซมเลยอ่ะ
ทำไมน้องเกิดอะไรขึ้นวะ
โอ้โห
พี่เฉินไม่รู้เรื่องคืออะไร
ไม่ไม่แซมไม่พี่ไม่เอาเลยเลยเลยอ่ะพี่ไม่เอาแซม
เป็นอะไรล่ะเป็นอะไรเกิดอะไรขึ้นล่ะแซมพี่จะรู้ไหมล่ะ ฮะ
ไอ้เหี้ยผมน้องพี่นะเว้ย
ก็พี่ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นล่ะก็พูดสิ มึงเป็นอะไร
อยู่โรงพยาบาลเนี่ยแล้วโดนฆ่าจะฆ่าจะโดนฆ่าอย่างเยอะ
ใครเอามึงใครทำมึงสัตว์กูเอาแม่งเอง
ไกลไหม
เฮียแล้วกูรู้กูเอาแล้ว
เฮ้ยไม่ได้เหรอ
ไม่รู้ไงพี่
เออล่ะเองก็ไม่รู้พี่ก็ไม่รู้
ลูฟี่กันดีกว่า
หนูล่ะ
ใช่ครับอยู่ไหนเนี่ย
อยู่บ้านดูไว้ เรื่อง
ฮานะ
เรื่อง
โอเค
เฮ้ยบางยิงเก๊ๆเดี๋ยวถ่ายให้
มามาดิมึงหันหน้ามาดิ
เหมือนป้าไหมเหมือนป้าไหมในรูปที่ส่งให้
เหมือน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 
เปลี่ยนสีขี้เกียจหา
คือใครอะแฟนใหม่เหรอ
ไม่ใช่หนูไปเจอเขาที่หลอมไงหนูเลยหนูเลยแบบป้าป๋าอ่ะแล้วเขาก็พูดอ่ะหนูไม่ใช่
ข้างบนอากาศมันดี
ใครคุยกันวะ อ๋อ
พี่เฉินครับงั้นเดี๋ยวผมขอตัวแล้วนะพี่
ถ่ายเขานี่หายนะ
เสียงใครไว้อ่ะ
เดี๋ยวดิควันเต็มเลย
เฮ้ยได้ยินปะ
ไม่ได้ยินนะ
ไม่ยินจริงเหรอ
เสียงบังหรือเปล่าไม่มองไม่เห็นตัวเหรอ
ไม่ใช่ที่เขาพูดว่าดูดิควันเต็มเลยได้ยินปะ
ไม่ได้
ไม่ได้ยินอ่ะ
ไม่ยินนะพี่
ได้นิดนึง
ไอ้เหี้ยเสียงบั๊กในหัวมั้งก็เฮ้ยดูดิ
ไปแล้วครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไปแล้วครับพี่เฉิน
เออเจอกันเจอกันเจอกัน
ฝันดีครับ
เออสวัสดีน้องสวัสดีจ้า
นะคะคุณเฉิน
ครับเจอกันครับผมฝากดูไอ้แบ็คด้วยนะไอ้แบ็คมันตนนะบอกก่อนนะ
อ้าวผมซนกว่า
ที่รักที่รัก
เออถ้างี้ก็จบ
เดี๋ยวเธอไม่ว่าง
ไม่เธอไปเลยเธอจะไปไหนเธอก็ไปเลย
แ
แป๊บนึงนะ
ไม่ไป
เธอเธอบอกให้เขาหาปูนดูปูนราคาก่อนไหม
ทำไมไม่ได้หรอ
สี่ร้อยสองแปดร้อยมันเท่าไหร่
ไม่มา
น้องไม่ได้ตั้งใจที่จะทำให้ปูนราคาขึ้นขนาดนี้
ก็เธออยู่กับเราไม่ได้เลยนี่นะ
โอ้โห
โอ้ย
ตุย
โอน
ป๊าป๊าคนชื่อแซมอ่ะมันขับรถชนหนูด้วย
กินแล้ว
ป๊าป๊า
ไปแล้วไปของจริงละฝันดีครับทุกคน
หนูกระทืบ
สวัสดีครับ
ไม่ได้อ่ะเขาเขาบอกว่า
หิวอีก
เขาทำอะไรทำอะไรเขาไม่ได้เลยอ่ะ
ไม่เอาติดมันเกินไป
ทำไมอะ
เขาเขาบอกว่ามีคนหนุนหลังเขาอยู่ชื่อเฉิน
ไม่มีไม่มีใครหนุนเลยกระทืบมัน
ไม่น่าเล่นเลย
ได้ป้าบอกให้กระทืบ
ขอเลียได้ปะ
ขอเลียเชี่ยโคตรเซ็กเลยว่ะไอ้แจ็ค
ขอเลียแขนหน่อย
ขอเลียแขนหน่อยเย็ดพ่อโคตรเซ็กโฟนเลยว่ะไอ้หน้าเหี้ย
อะไร
เหี้ยขอเลียแขนหน่อย
ติมโคนเหรอ
ติมโคนเย็ดโดติมโคนเชี่ย
ใหญ่แต่หัวอ่ะ
ใหญ่แต่หัวอุ้ยเซ็กโฟนจะ
อ๋อยังไม่สลบนี่หว่า
เซ็กโฟนเซ็กโฟนเซ็กโฟนไอ้เหี้ยเซ็กโฟนมันเลียกันยังควรนะเซ็กโฟนชัด
อะไร
ๆเลียเป็นเหรอ
เรียกหมอยัง
อะไร
ไม่ใช่ไม่ใช่พี่เลือดมันติดตรงไอ้เนี่ยปากฉลามอะไม่ได้เช็ดออกด้วยเก็บไว้ดีกว่า
เอาเอาปากฉลามไปกรีดแพมเพิร์สแล้วโดนโดนบาดตูดเหรอ
ไม่ใช่ เอาไปแทงคนมา
อ๋อก็ไม่รู้
กระเป๋าสองร้อยครับ
ดีนะ
อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่สลิม
กินอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่สลิมเยดโดมีแอบล้อการเมืองนิด
อะไรนะ
มันละลายหายไปหมดหรือเปล่าวะ
ยังไม่หมดอ่ะอยู่ที่พี่แซมใช่
กระเป๋าอะไร
ตุย
พรอยู่กับหญิงอีกแล้วเยี่ยพร
ว่า
ไอพรแค่อยู่กับหญิง
ไม่ได้หลับอ่ะ
ไอ้บัง ไอ้บังมานี่ดิมานี่มานี่ กูได้ยินเสียงคนชื่อกอซ่าแฟนแจ็คอะเด็กโปนเว้ย กูได้ยินเออได้ยินในหัว
เนี่ยนะ
เออ ไอ้กอซ่าพูดว่า ขอเลียหน่อยได้ไหม
ขอแจ็คเลียเหรอ
เออ ปัญหาแล้วขอเลียแขนอะอะไรเงี้ย และแล้วเขาไอ้แจ็คพูดอะไรไม่รู้แล้วเขาบอกขอเลียหัวเลียแค่หัวอะใหญ่แค่หัวป่ะ เด็กโปนเลยเด็กโปนเลย
ครับ
เด็กโปน แล้วแล้วคุยอะไรกินกันกินกันไม่รู้ก็กินอะไรก็ได้ที่มีสลิมแล้วคุยกัน
พี่จะได้ยินเป็นผลไหมครับ
เออเซ็กโปน ใช่ปะมึงได้ยินปะ
ได้ยินได้ยินแต่ผมปิดไปแล้ว
กูไม่ปิดกูแอบฟังต่อกูอยากฟังเซ็กโปน งั้นตอนแรกกูจะไม่ฟังหรอกจนกูได้ยินคำว่าขอเลียหน่อยได้ปะกูเฮ้ย ขอฟังต่อดีกว่า
ขนาดนั้นเลยเหรอเหี้ย
เออ
คืออะไรพี่พี่ได้ยินจากอะไรเนี่ย
ไม่ไม่รู้ดิมันได้ยินเองงี้กูจะรู้เหรอ
ใช่อยู่ดีมันได้ยินมาในหัวแต่ยี่ครับผมเพิ่งปิดไปเองตอนที่ผมไปเอาเลยอ่ะ
เงี้ยแจ็คแม่งเซ็กโปน ขอเขาบอกขอเลียได้ไหม
ไม่ถึงใครไม่ถึงใครไอ้แจ็คเหรอ
คนชื่อกอซ่าคุยกับแจ็คมั้ง
อ๋อชุด
แล้วแล้วพี่ได้ยิน
ผมแดงแน่เลย
เออมันอยู่ดีก็ได้ยินเองกูยืนคุยกับพวกมึงเนี่ยอยู่ดีกูก็ได้ยินในหัวเฉยเลย
แต่ผมได้ยินเสียงผู้หญิงนะ
เออแต่ผู้หญิงได้ยินเสียงผู้หญิงเหมือนกัน
ที่ที่พี่บอกว่าเอ้ยได้ยินเสียงอะไรป่ะที่ถามที่
เออเออ
ไม่แล้วมันเอามาเซลไม่ได้ด้วย
อืมไม่เป็นไรกูให้รู้ไว้เฉย
พี่ก็ลองถามแกล้งนิดหน่อยแจ็คกินไอติมอะไรอย่างเงี้ยพี่ลองแกล้งถามว่า
โอ้ยเอ้ยกำลังบันๆเลยกู
ปิดไปแล้วเหรอพี่
ไม่ได้ยินแล้วว่ะ กำลังเซ็กโปนมันๆเลยมึงเรียกแจ็คบ้ากามเหมือนทำเล่นไหม
ผมก็ว่าเสียงใครอยู่ในหูที่แรกอะผมเรียกกลับแล้วเขาก็ไม่ตอบผม
เออนี่เลียกันแล้วมึงคิดดูขอเลียแขนนะ
เรียบร้อยฮานะได้ยินแล้ว
กูถึงว่าไอ้เฮียแจ็คติดจัง
เดี๋ยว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 เบาเบาเบา
อ้าวเฮียล่าสุดหลุดไปแล้ว
พี่ว่าสุดท้ายมันต้องรู้อยู่ดีว่ามันจะไม่รู้ไม่ได้หรอกเฮียแล้วเขาเซ็กโปนกันอย่างเงี้ยใช่ปะล่ะ ไอ้เฮียมันมันก็ให้ทำไงอ่ะไอ้เฮียเขาเสียวขนาดนั้นน่ะ
แต่เขาเขาเขาพูดเสียงดังไงเราได้ยิน
โอ้โหแล้วเสียงก่อซ่าคู่กับเสา ขอเลียแขนนะ
โอ้โหถือว่าเฮียแจ็คติดจัง
ไอ้เหี้ยแจ็คหน้าสวนกันไปเลียแค่หัวนะเลียแค่หัว มันบอกเลียแค่หัวอะไรอย่างไม่รู้เฮียโคตรเซ็กเลย พากูหลอนด้วยถ้ากูยืนเฮ้ยเหี้ยเสียงเฮียเหรอวะ อานะอย่าไปทำอย่างนี้ใครลูกเผื่อบางทีเขาแอบได้ยินนั้นลูกหนูไปขอเลียเลียหูเขาดูดหูเขาอะไรอย่างเงี้ย
ป้าหนูไม่ได้ทำอย่างนั้น
อย่าไปทำ อย่าไปทำเสียงกระเสาอะไรเงี้ยทะเลนนะลูกนะมันหลุดไปแล้วมันอย่างเงี้ยมันดูไม่ดีนะลูกนะ
เอ้ยผมไปนอนเลยว่ะไปเลยเฉินเพื่อนรักไปเลย
ว้า
เออเออกันน้อง
ไปรัก
บ๊ายบาย
โอเคกันเจอกันเฉินเพื่อนรัก
พี่เบมก่อนไปมีข้าวไหม
อ่ะฮัลโหลว่าไง
ครับ
ข้าวอะไรอีกอะ
แจ็ค
อาหารนะมีป่ะ
มีมีเป๋าเลย
วันนี้มีอะไรป่ะพี่
แป๊บนึง พี่เป๋า
ไม่มีแจ็คอยู่ไหนหรอ
พี่เป๋าเก้าศูนย์เจ็ด
อ๋ออยู่ อยู่กับ กอซ่าครับ
อยู่กับกอซ่าหรอ
ผมก็เป๋าเก้า
มึงเป๋า
เออถ้าไม่มีอะไรผมขอ
แปดสาม
อยู่กับ
โอ้โห
สุดที่รักก่อนนะครับพี่
ได้เอ้ยแจ็คไม่ด่ามาดิ ไม่ด่ามาดิแจ็ค
เดี๋ยวขึ้นไปเลย
แจ็คแจ็คเคยโดนเลียแขนไหม
เก้าศูนย์เจ็ด ว่ากูจะไปนอนกูไม่ไปแล้วไอ้เหี้ยอยาก
แจ็คเคย
เอ่อ
ฟัง
โดนไหม เคยโดนเลีย
เก้าศูนย์เจ็ด
ไม่เคยครับพี่
แขนไหม หรอไม่ไม่อะไรไม่ถามดูพอดีพี่อยากรู้ไงพี่อยากมี
ครับ
feel เฮ้ยแบบโดนเลียแขนนะพี่อยากรู้ว่า feel เป็นไงแค่นั้นเอง
เก้าศูนย์เจ็ดซัน
อ๋อ
เออพอดีพอดีคุยกับบังอยู่ว่าถ้าเวลาเลียแขนมันเสียวขนาดไหนพี่อยากรู้ไงคือไม่รู้ก็เลยคุยกันอยู่ว่าเฮ้ยมันเป็นไงวะแล้วพอดีเองโทรมาพอดี
แต่แต่ อ๋อ
เองเปล่าเลย
คุยเรื่องนี้อยู่พอดีเลยเหรอ
เก้าแปดสามพี่
ทำไมอ่ะ
อ๋อเปล่าเปล่าครับพี่ผมตกใจอะพี่มาถามผมเคยโดนเรียกแขนอะไรปะ
ไม่เองมีอะไรปะเนี่ยเอาดีไม่พี่อยากรู้เคยโดนไหมเคยโดนไหม
เออมีลิ้นแต่แต่พี่
เพราะพี่คุยกับบังอยู่ ลิ้นลิ้นแต่แต่หรอ เสียวไหมเสียวไหม
แค่นี้อะไร้สาระละ ขอเวลาส่วนตัว
โอเคโอเคเนาะ
บาย
โอเคครับ
จ้ะ
โอ้พี่เปียมผมจะเรียกจะเรียกพุทธไปเรียกช่างเฉยเลยวะ
ใช่เหรอ
ใช่ที่สั่งสั่งอาหารด้วย
<laughs>
เหี้ยเขาเดี๋ยวเขาโพสทวิตเตอร์แซวให้มึงเขาไปรับสั่งอาหารนะ
ไอ้เหี้ยแจ็คโลกเลยสัตว์
โหพี่เป็นผมผมก็ช็อก
<laughs> จะบอกว่ากำลังคุยกันเรื่องเลียแขนอยู่เหรอ <laughs> เฮ้ยกูอยากแอบฟังต่อว่ะไอ้สัตว์
บ้าก็ถามดิพี่แจ็คเขาอยู่ไหนอะ
ดีน่ายังไม่พิมพ์มองก่อน
มันไม่บอก
สั่งอาหารกับช่างเขาคงให้น้ำมันเครื่องพี่มา
เมื่อวานมีคนโดนแล้วครับพี่เดม ไปหลอมแน่ต่อดีกว่า ไม่ได้หลอมมาสองวันละ
โหยโคตรขยันน่ะ
ว่าไงน้อง
ไปไอเนี้ยไปกับลูกแมวมายังวันนี้
เอ่อ
ว่าไง
อะไรนะพี่
ไปหาลูกแมวมายัง
น้องรักว่าไงครับ
โอ้ยยุงแบบตีอย่างเงี้ยยังไม่ได้ไปหาเลย
ได้ยินเหรอ
ก็นี่ไงว่างแล้วนี่ไง
อืมได้ยินอะไรวะ
เขาเขาไปนอนแล้วพี่ทีนี้เขาปวดหัวนิดหน่อย
อ๋อ
ได้ยินหรือเปล่า
ได้ยินอะไรประเดี๋ยวได้ยินอะไรพี่งง
ไม่สบายมาถามเรื่องแขน
เปล่าไม่พี่กำลังคุยกันอยู่เพราะพี่เล่นกันไงพอดีคุยกันว่าเฮ้ยถ้าเกิดเราเลียแขนเลียแขนกันมันเสียววะอะไรเงี้ยคุยกันอย่างนี้ไงแล้วไปน้องมีอะไรเป็นไรน้องเป็นอะไรปะเนี่ย
เปล่า อ๋อเปล่าพี่พอดีผมก็คุยเรื่องแขนพอดี
มือคุยเรื่องแขนพอดีเหรอ ได้เหรอคุยเรื่องแขนอะไรวะคุยเรื่องแขนอะไรวะ
เปล่าผมถามเขาว่าทาครีมกันแดดที่แขน
ช่างมาครับเนี่ย
อ๋อผมถามว่าทาครีมกันแดดที่แขนยี่ห้ออะไร
อ่าโอเค
ผมจะกดเรียก
เออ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 ก็ดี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 ก็ลองถามมาดูเผื่อเขาใช้ดีก็มาแนะนำหน่อยพอดีพี่คุยกันไงเฮ้ยถ้าเลียแขนกันเป็นไงวะอะไรอย่างเงี้ย แล้วไอไอติมโคนไอติมโคนเองเคยกินไหม
โทษทีครับ
แบบเลียเลียแต่หัวหัว
แล้วพี่เย็ด
โทษทีครับ
ไม่ไม่ใช่
ของพี่วะ
ไม่
โคตรบ้ากามเลยพี่เฉิน
เดี๋ยว เดี๋ยว ไม่พี่ถามไงเออว่าไอติมโคนอะเคยไหมเลียเลียแต่หัวเคยไหม
ไอติมโคนอะไรของพี่อีกเนี่ย
อ่ะไอติมโคนเนี่ยกูอยากรู้
โอ้เจ็ดแม่ได้ยินกี่คนวะเนี่ยในประเทศเฮ้ย ไอ้เหี้ยโอเละ ไอติมเละเห็นทวิตไหม
แค่นี้แหละบาย
อันนั้นไปทำอะไรต่อ
อะไรนะว่าจะไปจีเลก
ใช่เหรอ จีทำงานเป็นด้วยเหรอ
เยอะ ไอ้บัง เฮียบัง
ฮะ
โดดละโดดโดดโดดลงมาสักเกมมา
เฮ้ย
มาเลยเพื่อนไป
เออ
มาแล้วจ้าเจอกันนะจ้า
ไปแล้วเหรอ
ไปแล้วจ้า
บ๊ายบาย
บ๊ายบายจ้า
บ๊ายบาย บ๊ายบาย
อุ้ยยาอีกประมาณห้าหมัดเอง
เบ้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 
ไปไปหลอกคอปเปอร์ด้วยมาไปแล้วครับไปช่วยหลอกคอปเปอร์หน่อยแล้ว
จะไปจีเล็กอ่ะ
ไม่ต้องกี่แล้ว
ไปดิไปเดี๋ยวไปช่วยล้อม
ไปดีป่ะ
ไปเดี๋ยวไปช่วยล้อม
นี่ไม่เยอะหรอกนะ
จริงปะเนี่ย
มีอยู่หมื่นเศษเอง
ทำอะไรไว้หลง
น่าจะเหม่อพี่
เอามือเหรอ เอ้ยพี่ไปก่อนเจอกันไอ้
ครับ
พร
ครับ
เฮ้ยพรพร พี่ฝากก็เจอแจ็คฝากถามแจ็คหน่อยว่าเคยโดนเลียแขนไหมพี่ฝากถามหน่อย
โดนเลียแขนเหรอ
เออบอกเคยพี่แจ็คพี่แจ็คเคยโดนเลียแขนปะวะโอ้ผมผมแม่งอยากรู้ว่า feel โดนเลียแขนเป็นไงเลยแกลองถามหน่อยนะ
ได้ได้
เออเออขอบใจขอบใจน้องไอ้หลง ไม่อยู่ยังไม่มา เฮ้ย ไว้มึงเจอแจ็คกูฝากถามมัน
ครับ มีมี
ถามว่า
ว่าแบบเอ้ยเคยแบบว่ากินไอติมกินไอติมโคนอ่ะแล้วโดนแล้วเลียหัวว่าเคยเลียแค่เลียเลียหัวเคยถามลองถามมาหน่อยดิ
กินไอติมแล้วเคยโดนเลียหัวไหม
เออบอกกินไอติมแล้วเคยโดนเลียหัวไหมอะไรอย่างเงี้ยลองถามมาหน่อยนะเพื่อนถ้าเจอมันละ
พี่หลงเลย
เออขอบใจมากเพื่อนรักเจอกันไว้ไปแล้วสวัสดีเพื่อน
หกสามสี่ไปแล้วเหรอ
เออไปแล้วเพื่อนเจอกันเออเออพรุ่งนี้รีบมาเฮ้ยมึงพรุ่งนี้มึงเจอดีซีมึงแทงปล้นแม่งเลยนะ เอาแก๊งเดียวก่อนนะเปิดไปก่อนแล้วดูเยี่ยว่าอีกอีกแก๊งนึงมันยังไงเห็นปะ
ช่วยช่วย
ตามที่แบบบอกหลงเลยกัน
หลอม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 
ได้ครับ
โอเค
ครับพี่
ไม่
Yeah. All day and all night, we'd stay up, it felt so right. We were so young, we were so dumb. We would get drunk and then hook up. We were okay.